ครับพบกับช่วงที่2ช่วง รายการทำอย่างไรชีวิตมีความสุขนะครับ ทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์5 ทุ่มเสร็จอย่างนี้ครับ ก็พูดช่วงที่1ไปแล้ว เรื่องทำอย่างไรชีวิตที่มีความสุข ทำเสร็จแล้วก็อยู่กับความสุขในชีวิตได้อย่างไร How to make life happiness แล้วก็มา How to live with happiness ข้อสุดท้ายข้อที่3ที่พูดไปจากครึ่งแรกเนี่ยคือ ดูที่ภาพที่คอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือสะกดจิตตัวเองนะครับว่าวันนี้ จะมีความสุขอีกหนึ่งวันนะครับ ทำไมมันจะเป็นความสุขได้ยังไงเพราะทุกผู้ชมจำไว้นะฮะ เซลล์ทุกส่วนทั่วร่างกายฉัน ทั่วร่างกายของมนุษย์เรานั้น มันก็เป็นทำได้เหมือนกับที่ว่าผ้าขาวอะ มันไม่มีอะไรเลยนะฮะ เพราะนั้นมันอยู่ที่เราจะสร้างความเชื่อเข้าไปเซลล์มันก็จะรับรู้มันก็ทำได้นะว่าถ้าเราเชื่อในด้านบวกมันก็เป็นบวกถ้าเราเชื่อเรื่องร้ายๆคิดแต่เรื่องร้ายๆมันก็เป็นด้านร้ายโดยกลายเป็นว่าไม่รู้ตัวเป็นจิตใต้สำนึกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กลับมาใหม่ได้ ว่าวันนี้มีความสุขอีกหนึ่งวันแม่ทำท่าด้วยยิ่งดี วันนี้สุขภาพชีวิตเราดีอีกหนึ่งวัน วันนี้จะเป็นคนมีอารมณ์ดีอีกหนึ่งวันวันนี้คิดแต่เรื่องดีๆสิ่งมีความสุขอีกหนึ่งวันวันนี้ทำงานมีความสุขอีกหนึ่งวันวันนี้จะคุยกับเพื่อนดีๆหนึ่งวันอะไรแล้วแต่ แต่ต้องต่อเนื่องอย่างน้อยสักหนึ่งอาทิตย์ถ้าเป็นไปได้สัก2 สัปดาห์ นะจะดีนะครับ ตอนที่ผมเรียนสะกดจิตคุณผู้ชม มีแค่คติเดียวนะสะกดจิตว่า คำฝรั่งเขาใช้คำว่า I think therefore I am ฉันเชื่ออย่างนี้หรือฉันชอบคิดอย่างนี้เพราะฉะนั้น นิสัยฉันจึงได้เป็นแบบนี้ นิสัยแท้เป็นคือหรือเขาใช้คำว่า what we are is what we think นะ สิ่งที่เราเป็นอยู่สิ่งที่เราคิดอยู่สิ่งที่เรารู้สึกอยู่ขณะสิ่งที่เราเป็นนิสัยเราอยู่ก็เกิดจากความคิดเชื่อของเราทั้งนั้น โดยที่คนอื่นใส่ให้เราตั้งแต่เด็กโดยที่ยังไม่รู้ตัวเลยแล้วก็ซึมซับไปเรื่อยนะครับ เช่นเชื่อว่าเงินทองมีความสุข เช่นเชื่อว่าการรับราชการมีความสุข เช่นธรรมะเชื่อสอนลูกต่อเราว่า อย่ายอมแพ้คนนะอย่าถูกใครรังแกนะ อันนี้คือมันก็ ต่อสู้เขาเรื่อยใครมารังแกไม่รู้มาไม่ได้ก็ทำทุกอย่างเพื่อ จะ ต้องชนะคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับ หรือเชื่อว่า เป็นหัวหน้าคนมีความสุขเชื่อว่า แต่งงานมีความสุข เชื่อว่าอะไรแล้วแต่นะถูกสร้างมา แต่ตอนนี้เราโตแล้วเราลิขิตชีวิตตัวเองได้ อะไรที่เป็นด้านลบ แล้ว ประจักษ์แล้วว่า มันไม่มีความสุขก็สะกดจิตใหม่ในเรื่องนั้น เพราะเซลล์ทั่วร่างกายมนุษย์เรานั้นมี100ล้านล้านล้านเซลล์นะ100ล้านล้านล้านเซลล์นั้น มันปรับเปลี่ยนใหม่ทุกๆ6ปีคือปรับเปลี่ยนทั่วสิ้นเชิงนะฮะทุกๆ6ปี คือ เซลล์ทั่วร่างกายเราโตเต็มที่นะโดยไม่ตายเลยนะคือ2ปีแรกเกิดขึ้นต่ออะไรเกิดขึ้นต่ออะไร พอหลังจาก6ปีมันก็เริ่มเกิดขึ้นคงอยู่ มีดับไปนะคือมันก็ต้นไม้มันก็มีนะมันขึ้นมามีใบบางใบก็ร่วงไปนะฮะก็โตเต็มที่ พอ16ถึง18ปี มันเกิดขึ้นคงอยู่ดับไปเท่ากันเลยนะ เกิดขึ้นแค่ไหน อยู่แค่นั้นแล้วก็ดับไปอยู่ได้พักหนึ่งแล้วก็ดับไปคือพูดง่ายมันก็ตายไปนั่นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีเข้าใจด้านจิตวิทยาทำให้เซลล์ใหม่เกิดขึ้นเป็นเซลล์ที่ใหม่ปกติดีแล้วแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นนะให้อยู่มั่นคงขึ้นนะเกิดขึ้นแล้วก็ยังอยู่อย่างมั่นคง มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ดับไปสิ่งที่เอาสิ่งที่ดับไปคือสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเราเช่นความคิดที่ลบๆคิดเรื่องร้ายอารมณ์ลบๆอารมณ์ร้ายหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะที่ ไม่พึงควรเนี่ยไม่ควรทำให้หมดไปเรื่อย อันนี้คือการลิขิตชีวิตตัวเองได้โดยการเข้าใจนั้นสะกดจิต เพราะต่อมาเซลล์ สมองวิศวกรรมสมองเขาเจริญขึ้นเขาใช้คำสะกดจิตว่า Every cell of your body believe every word you say you think you feel you act แปลภาษาไทยง่ายๆว่า เซลล์ทุกส่วนทั่วร่างกายเราเชื่อตามที่เราพูดบ่อยๆนึกคิดซ้ำๆรู้สึกเสมอๆและ ทำประจำๆแม้แต่ทำประจำๆมันก็จะเป็นนิสัยนะ คือสามารถที่คิดชีวิตตัวได้อายุผมก็มากแล้วหรือ60นะฮะจะใกล้70แล้ว หลังก็เริ่มงอครับไหล่ก็เริ่ม งุ้มเข้ามานะฮะ ผมก็ทำประจำตื่นเช้ามาก็ยืดเส้นสายแล้วก็ ยืดอีกขาสันหลังให้มัน แอนไปด้านหลังไม่งั้นก็หลังงอหลังงอหลังงอแล้วเสียหายตรงไหนหลังงอก็ทำให้สมองเสื่อมสุขภาพเสียนะ แล้วก็ยืดขึ้นไปเลือดลมไหลเวียนขึ้นสมองดีแล้วแขนตรงนี้งุ้มมาก็แขนติดแล้วก็หน่อยก็ไหลติดยกแขนไม่ได้เมื่อยไปหมดแล้วก็ยืดเส้นสายขึ้นมาเนี่ย หายใจเข้าเต็มๆด้วยนะพอเราอายุมากหายใจอ่อนหรือเวลาเราเกิดความกลัวหายใจอ่อนแผ่วก็ยืดเส้นสาย ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือการสะกดจิตตัวหนึ่งนะครับ เอาข้อที่4เลยนะฮะ ถ้ายังไม่เข้าใจคุณผู้ชมก็ ส่ง ข้อความเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือผมเนี่ย 089 200 9000 แล้วก็จะเน้น แต่ละข้อให้ ว่าข้อไหนที่คุณผู้ชมจะทำแต่ทำไม่ได้อยู่ และสี่ ก่อนจะตื่นขึ้นมาให้ดวงตาเบิกกว้างมองหมุนเป็นรอบทิศ นะฮะ อันนี้คือทำอย่างไรชีวิตมีความสุขนะดวงตาคือภาษา จิตวิทยาว่าเป็น จิตวิญญาณของ มนุษย์เรา หรือ ฝรั่งใช้คำว่า the window of the soul ดวงตาคือหน้าต่างของจิตวิญญาณคือแปลว่าไอ้ความรู้สึกภายในข้างในมันออกมาทางดวงตาแล้วเกลียดใครก็ออกมาดวงตาโกหกใครก็มาจากดวงตาโกรธใครมาทางดวงตานะ ง่วงนอนหรือสุขภาพไม่ก็ดีมันก็ เห็นได้ทางดวงตาซึมๆ ถ้าสดชื่นแจ่มใสมีความรักมันออกมาทางสายตาอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะดวงตาสำคัญมากถ้าเราไม่ สร้างให้มันมีความสุข มันก็ จำเจจำจาจำเจจำซ้ำจำซ้ำเนี่ยมองแต่ความทุกข์มองความทุกข์มองแต่เรื่องร้ายก็จะหาเรื่องร้ายๆ นะครับ เพราะดวงตาเบิกกว้างเลยเพราะเบิกกว้างมันจะสดชื่นแจ่มใสคนที่มีความทุกข์ความเครียด ตามมาจากว่าบีบจะเกร็งจะหดตัวพูดง่ายภาษาอังกฤษว่า constriction นะครับ ตาก็จะ กร้าวก็จะแข็งเพราะตาแข็งเนี่ยคือความเครียดนะ เพราะฉะนั้นไม่ตาแข็งตาเกร็งตายึดติดก็คือหมุนรอบๆไปรอบทิศเนี่ยมองกว้างๆมอง ไปรอบทิศเนี่ยเป็นวงกลมก็ได้ หรือจะมองหมุนเป็นเลข8นะฮะหมุนจากดีสุดคือตรงกลางแล้วหมุนไปซ้ายก่อนอ่ะโทษหมุนไปด้านขวาก่อน ด้านขวาคือสมองซีกขวานี่นะเป็นอารมณ์รู้สึกอารมณ์ดีแล้วก็หมุนรอบๆเป็นเลข8แนวนอนเลข8สากลนะฮะเป็นเลข8ถ้ายุกๆเนี่ยมันจะนั่นเลข8นี่ขึ้นเนี่ยมันได้กว้างรอบทิศไปทาง ตรงหางตาแล้วก็มาใต้แล้วก็ขึ้นมาใหม่ มันเปรียบสัญลักษณ์ว่าเมื่อเราล้มเราก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้แล้วขึ้นมาบนนะฮะแล้วก็ลงมาล่างขึ้นมาบนอีกนะครับ ต้องอันดับแรกต้องขึ้นจากบนขวาจะดีสุดเลยบนขวาแปลว่ามีชีวิตชีวา ซ้ายล่างแปลว่า จะเป็นคนตกต่ำซึมเศร้าได้นะครับเพราะนั้นก็มองสุดท้ายก็จากซ้ายล่างขึ้นขวาบนว่าวันไหนเราอาจจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงซึมเศร้าเราก็จะลุกขึ้นมาใหม่ตามดวงตาที่เราเปิดไปนะครับ จำไว้นะครับดวงตาเป็นหน้าต่างของจิตวิญญาณให้จิตเปลี่ยนพลังด้วยการมองอย่างเป็นสุขเป็นพลวัตพลวัตแปลว่าขับเคลื่อนนะฮะมีชีวิตชีวา อย่างสร้างสรรค์ให้หมุนเป็นเลข8แนวนอน แล้วก็ทำให้ชีวิตมีความสุขพอเจอใครก็ตาแป๊บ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 เนี่ยเพราะตามาเคลื่อนไหวเป็นพลวัตแต่ตื่นเช้ามาตาแข็งนะเอาแต่จ้องในโทรศัพท์มือถือเอาแต่จ้องหนังสือพิมพ์อ่านหนังสือพิมพ์ตาก็แข็งทื่อก็เป็นนิสัยที่ไม่ดีก็เป็นความทุกข์นะคือเป็นความจริงจังตาสายตาจริงจัง จ้องไปไม่พอ มันจ้องไม่ไหวต้องค่อยขมวดคิ้วเพราะฉะนั้นคนเครียดจะเห็นว่าหน้าคิ้วคิ้วขมวดตาแข็งเนี่ยก็เบิกดวงตาแต่เช้ามีความสุขมากครับ ง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไป เกี่ยวเรื่องเงินทองเลยมันอยู่ที่ตัวเรา ข้อที่5คืออะไรครับ พอลุกขึ้นมา นั่งปั๊บยืดเส้นยืดสายเมื่อลุกขึ้นมานั่ง นะขยับฝ่าเท้าเพราะฝ่าเท้าเป็นเรื่องของเซลล์ทุกส่วนของร่างกายเช่นของร่างกายเรานะครับ ก็คือสมองเราท้องจะแข็งแรง ลมหายใจแข็งแรง มันต้องเริ่มจากฝ่าเท้าคุณผู้ชม จำดีๆนะพอเซลล์ทั่วร่างกายเราโตเต็มที่แล้ว มันเริ่มงอกนะเริ่มจากฝ่าเท้าขึ้นมานะครับ มาถึงน่องนะถ้าเมื่อไหร่เราเท้าตื่นเช้ามา โอ้โห แข็งมากเลยเพราะนิ้วเท้ามันซ้อนกันนะแปลว่าสุขภาพเราไม่ค่อยดีนะฮะ น่องเป็นเจ็บชาน่องตึงหมดหรืออยู่ๆขยับตัวทีน่องโอ้โหปวดแป๊บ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  แปลว่าสุขภาพเราไม่ดีแหละ ไม่ยืดหยุ่นนั่นเอง นะครับ แล้วก็มาถึงมาหน้าขา ถ้าหน้าขาสึกเกร็งตึงหมดถึงเข่าหน้าขาเนี่ยตึงหมดก็ไม่ดีนะครับ ก็ตื่นเช้ามาก่อนที่ลุกก็ขยับเท้าเนี่ยขยับนิ้วเท้าฝ่าเท้านะขยับน่องนิดหนึ่งยืดเส้นยืดสายแขนนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นมานั่งนะครับ เวลานั่งเป็นไปได้ลุกขึ้นด้านขวาจะดีกว่าด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายหัวใจ หลับดีๆอยู่ตื่นขึ้นมาปุ๊บออกกำลังกายแรงไปจะไม่ดีจะกระทบกระเทือนหัวใจลุกด้านขวาเอาฝ่ามือแตะตรงเตียงนอนแล้วก็ลุกขึ้นด้านขวา แล้วอย่าเพิ่งลุกขึ้นยืนฮะนั่งอยู่บนเตียงแล้วขยับเท้าแบบนี้ นะขยับเท้าเอาปลายเท้า ลงกับพื้นเต็มฝ่าเท้ายกปลายเท้าขึ้นส้นเท้าลง ขยับซ้ายทีขวาทีทีละข้าง นะฮะ หรือจะขยับฝ่าเท้าเนี่ย ขึ้นลงสองข้างพร้อมกันได้ครับ สัก10 ครั้งก็ดีไม่ได้ก็สัก กี่ครั้งก็แล้วแต่ฮะให้ร่างกายมันยืดหยุ่นเลือดลมไหลเวียนดีและเลือดลมไหลเวียนดีต่อเมื่อ ไอ้เส้นประสาทตรงเท้ามันเริ่มขยับขับเคลื่อนหรือว่าเป็นพลวัต แล้วก็ค่อยขยับนะเขาก็ยืดแขนนิ้วมือนะแอนหลังไปด้านหลังกระตุ้นพลังสมองพลังชีวิตอย่างที่เมื่อกี้ผมทำให้ดูนะขยับเท้าแล้วก็เอามือเงี้ยเอาใจลึกๆนะฮะ ลึกๆเนี่ยเอามือ ประสานกันยังไงก็ได้ครับไม่ต้องไปจริงจังมากอย่างเงี้ย แล้วก็แอนแขนไปด้านหลังเนี่ยเพราะเวลาเราเครียดหรือแก่เนี่ยไอ้แขนมันจะหดตัวแล้วจะยึดติดแล้วจะอีกหน่อยยกแขนไม่ลงนะมันเมื่อยไปหมดปวดหลังปวดเอวก็นวดหลังไปในตัว ไอ้ใจลึกๆไอ้ท้องต้องพอออกเนี่ย แล้วก็ อ๋อเสียงนี่มีความสุขมากเลยมันก็ปลดปล่อยความทุกข์ออกความเครียดออก และความสุขคือออกเสียงด้วยเสียงร้องเพลงเสียงสุนทรีทางอารมณ์นี้นะไปด้านซ้ายที ด้านซ้ายคือสมองซีกขวา นะคืออารมณ์ดีสุขภาพดีและไตดีเวลาไตด้านขวาต้องหายใจเข้านะแล้วหายใจออก แล้วไปด้านขวาทีจะได้ไอ้ตรงไตสองข้างมันมีสองข้างแล้วก็กระเพาะมันอยู่ด้านซ้ายตับอยู่ด้านขวาจะได้ดีหมดนะตับไตไส้พุงนะด้านขวาที ลึกๆกั้นไว้นิดหนึ่งเอาฟอกโลหิตดำแดงแล้วก็ เป็นความสุขมากเลยถ้า เซลล์ประสาทร่างกายหรือร่างกายมันยืดหยุ่นเนี่ยแต่ที่ความทุกข์คือโอ๊ยไหลติดโอ๊ยเมื่อยไปหมดเนี่ยคือความทุกข์นะต้องไปหาหมอนวดต่อแหละนะแล้วไม่งั้นโอ้เมืองไทยไม่มีสถานที่นวดมากอย่างเงี้ยทำได้3 ครั้งนะอย่างนี้คือหนึ่งรอบนะ แอนไปด้านหลัง แอนแขนด้วย เนี่ยผู้ชมลองดูแล้วก็ออกหายใจออกทางปากเลยนะ โอ้ แอนไปด้านซ้าย ลึกๆหายใจทั้งสองจมูกเลย ออกทางปาก ไปด้านขวาหายใจลึกทั้งสองจมูกเลย อันนี้คือหนึ่งรอบ แต่ถ้าทำ3 รอบได้ยิ่งดี พอ3 รอบเสร็จแล้วมาแอนหลังอีกทีนะ คราวนี้จึงยืดเส้นสายเสียงยาวๆไปอย่างนี้ โอ้ พอเสียงบทเกี้ยงก็หายใจออกพอดี เสียงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมเนี่ยมันจะปลดปล่อยความเครียดความทุกข์ออกจากชีวิตเราเวลาเครียดมามันจะออกมาที โอ้ย นะหรือ เวลาเบ่งอึอะไรเงี้ยโอ้ยเบ่งฉี่เนี่ยมันเวลาทุกข์เนี่ยใคร ตีเราจับเราบีบเราเนี่ยโอ้ยมันออกไม่งั้น มันเก็บกดเลยมันออกเสียง ขณะเดียวกันเสียงนี่มันดีด้วยออกลบแล้วมันเป็นด้านบวกถ้าออกยาวๆ ก็คือเสียงร้องเพลงเสียงสุนทรอารมณ์ เสียงที่มีความสุขคือเสียงยาวๆเส้นร้องเพลงเนี่ย ดาดาดา ดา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  โอ้โห โอ้โหคือเมื่อเรามีเนื้อหามีเนื้อร้องเสียงจากล่างไปสู่สูงคือจากท้องขึ้นมาถึงปาก นะอย่าร้องเสียง จากบนสู่ล่างเสียง ไม่รู้เป็นอะไรคันหูเหลือเกินอะไรอย่างนี้ไม่เอามันเสียงมันต่ำไปมันเป็นความเครียด เวลาเราโกรธ เวลาเราเกลียดใครเราจะพูดเสียงห้วนๆสั้นๆ ไปเกลียดมันเจ็บคอมากเลย แต่เรามีความสุขเราจะเสียงยาวไง โอ้ยเป็นไงบ้างลูก หลานกงเป็นไงบ้างเวลาผมเจอหลานเนี่ยจะเสียงยาวมากมา มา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 หากงหน่อยมันหายใจลึกยาว แล้วได้ทำให้มีความสุข เพราะฉะนั้นเวลา ผ่อนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะรู้ถึงเส้นประสาทร่างกายด้วย พอตรงนี้ปุ๊บว่าเอ๊ะไหล่เราเมื่อยไหม พอยืดตรงนี้เรารู้ว่ามันมีพังผืดตรงไหล่ไหม ถ้าคุณผู้ชมที่ยืดตรงนี้ รอบสุดท้ายนะเอามาอย่างนี้นะ โอ้ยแล้วรู้สึกไหล่ตึงนะฮะ ก็ หมุนไหล่นิดหนึ่งอย่าให้พังผืดมันกัดมันกดนะหมุนไหล่เงี้ย360 องศา หมุนตรงนี้นะอย่างเงี้ยหมุนเงี้ย จะหมุนข้างทีละข้างก็ได้หมุนสองข้างพร้อมกันได้ นะหมุนทีละข้างอย่างนี้นะ แอนหลังไปด้วยนะอาจจะ ฝึกกันให้เป็นนะ แล้วก็ได้เป็นการสร้างนิสัยให้เป็นความสุขด้วยเวลา เราลงไปกินข้าวเจอคุณพ่อคุณแม่หรือเจอใครแล้วแต่ที่หน้าบูดทำไมมาช้าจังเหรอโอเค เดี๋ยวจะทำให้เสร็จ ไปทำงานทำเสร็จยังค่ะเดี๋ยวเรียบร้อยค่ะเนี่ยบุญอย่างนี้ปุ๊บเขาก็โกรธเราไม่ได้เพราะท่านี้ว่าจะมีอะไรให้เปล่ามีอะไรให้เปล่า เนี่ย ทำอย่างนี้เนี่ยก็มีความสุขนะครับ ยืดเส้นสายขึ้นมาก็ขยับตัวนะฮะ ข้อที่6นะดูในคอมอีกที เวลาใกล้หมดแล้ว วันนี้จะได้สัก7ข้อหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ข้อที่6อยู่ชีวิตอยู่กับปัจจุบันโอ้โหความสุขคือปัจจุบัน ขอครึ่งชั่วโมงเช้าได้ไหมให้ความรู้สึกนึกคิดอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยการคิดในสิ่งที่มองมองในสิ่งที่เห็นกายใจจะไม่แยกจากกันนี่คือสิ่งที่ยากสุดเลยคุณผู้ชม นะ แต่จำไว้ในนิยามผมความสุขคือปัจจุบันขณะ และผมก็ใช้สโลแกนฝรั่งนะครับ จนทั้งฝรั่งเริ่มพอผมไปสอนที่เมืองนอกบ่อย ว่า happiness is now now is happiness ความเครียดมากสุดความทุกข์มากสุดคือชอบความคิดจะคิดแต่เรื่องอนาคตในเรื่องร้ายๆหรือนึกแต่เหตุการณ์เลวร้ายในอดีต เพราะนั้นสิ่งที่เราปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างที่เราสุขได้ทุกอย่างสุขมันเดี๋ยวนี้ที่นี่ตรงนี้ไม่ใช่ต้องรอให้ จบก่อนทำงานสิ่งนี้สำเร็จก่อนจะมีความสุข สุขมันทุกวันขณะนี้ แต่ทุกวันนี้เราเครียดเพราะอะไร จิตกับใจแยกอยู่จากกัน ตื่นเช้ามาเราลืมตาขึ้นมองก็คิดแต่เรื่องนู้นคิดแต่เรื่องนี้คิดแต่เรื่องนี้อันนี้เป็นความเครียดมากเลย นะครับ อ่ะดูผมนะคุณผู้ชมเอาคอมพิวเตอร์ลงนิดหนึ่ง ว่าอยู่ปัจจุบันขณะครึ่งชั่วโมงเช้าทำไงครับ ผมท้าคุณผู้ชมนะว่าทำไม่ได้ลองทำดูนะพรุ่งนี้นะ ครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับ ให้ความคิดคิดในสิ่งที่มองมองสิ่งที่เห็น ความสุขอย่างยิ่งเลยสุขภาพชีวิตอย่างดีเลย อะไรที่เกลียดโกรธชังอะไรมันหายหมดเนี่ยเพราะปัจจุบันเมื่อเราเห็น สิ่งที่เป็นสดๆความเครียดเกิดขึ้นไม่ได้ครับ นะ ก็คืออะไรครับ ก็คือ เมื่อตาเรามองกล้องก็รู้ว่ากล้อง มองพื้นก็รู้ว่าพื้น สมมติตอนนี้ผมมองไฟก็รู้ว่าไฟ มองคอมพิวเตอร์ก็รู้ว่าคอมพิวเตอร์ คือไม่ต้องไปจ้องนะ คือรู้ตัวว่ามันสีอะไรนะมองแก้วก็รู้ว่าแก้วเข้าไปห้องน้ำสมมติหยิบแปรงสีฟันมาก็รู้ว่าแปรงสีฟันนี่เป็นสมมตินะ ว่าแปรงสีฟันยี่ห้ออะไรสีอะไรอันนี้ยาสีฟันก็ขึ้นมาสีฟันก็รู้สึกตัวตรงนี้ครึ่งชั่วโมงเช้า คิดแต่สิ่งที่มองมองสิ่งที่เห็นแค่นี้ครับ แต่ทุกวันนี้เรามีปัญหาด้านสุขจิตคือ อยู่ในห้องน้ำจิตอยู่ห้องน้ำจะไปอยู่ที่ รถละ จิตอยู่ห้องน้ำจะไปที่ทำงานละ กายอยู่ในห้องน้ำใจไปอยู่ที่ความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่นแล้วว่าเขาพูดทำไปอย่างนี้กับเราเขาทำไงเขาเยี่ยเรา เมื่อไหร่ครึ่งชั่วโมงเช้าจิตกับใจแยกจากกัน ความเครียดก็เกิดความทุกข์ก็ ก่อ เพราะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญมากเวลาวันนี้ใกล้จะหมดแล้ว ขอให้อยู่ปัจจุบันขณะนั้นคือ here and now อยู่กับสิ่งที่ขณะนี้เดี๋ยวนี้ที่ตรงนี้ และการทำงานที่สุดคือทำเท่าที่ทำได้ในขณะนี้อยู่ที่ตรงนี้ไม่ต้องเร่งรีบเวลามันไม่เคยมีสำหรับการเร่งรีบครับ เพราะนั้น วันนี้ก็หมดเวลาแล้วก็ เรียนย้ำคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมที่มีปัญหาอยากถามข้อไหนใน6หัวข้อนี้ซึ่งเขาน่าจะมาคุยต่อ ก็ส่งข้อความเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือผมนะ089 200 9000 ว่าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไรหรืออยากถามเรื่องอะไร วันนี้ก็ขอให้ นอนหลับฝันดีนะฮะอยู่กับความรู้สึกก่อนนอนแล้วตื่นเช้ามาก็ทำอย่างนี้แหละยิ้มกับตัวเองสะกดจิตตัวเองยืดเส้นยืดสายแล้วก็อยู่ปัจจุบันขณะ วันนี้ก็หมดเวลานะครับขอบคุณมากขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ